สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง QueueThinTA นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนตัวเองก็ได้กลับมาเล่นเกมให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วนะครับทุกคนเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเต้ยเนี่ยป่วยนะครับทุกคนไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เต้ยเนี่ยหายดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเต้ยเนี่ยก็ลงคลิปไปแค่หนึ่งคลิปนะครับทุกคนก็คือคลิปของวันอาทิตย์ซึ่งในคลิปนี้นะครับทุกคนเต้ยเองเนี่ยก็ได้มาอยู่กันในเกม Roblox นะครับทุกคนใน map ที่มีชื่อว่า Brookhaven อาร์ พี นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งในวันนี้เต้ยเองก็ไม่ได้มาทำภารกิจนะครับทุกคนแต่เต้ยเนี่ยจะมาเล่าวีรกรรมตอนเต้ยเรียนตอนเด็กๆนะครับทุกคนก็คือชั้นอนุบาลนั่นเองซึ่งวีรกรรมของเต้ยเนี่ยจะเป็นอย่างไรและมีชื่อเรื่องว่าอะไรเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเนี่ยไปฟังกันเลยไปเพื่อไม่ให้เป็นการน่าเบื่อเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะขับรถแล้วก็เล่าเรื่องไปด้วยนะครับทุกคนงั้นเต้ยเนี่ยจะเริ่มเล่าเลยนะครับทุกคนชื่อเรื่องว่าชวนเพื่อนไปเข้าห้องน้ำแต่ดันไปทำอะไรพิเรนซึ่งเต้ยเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนว่าอันนี้เนี่ยมันพิเรนหรือเปล่าเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะมาเล่าให้ฟังนะครับทุกคนก็คือตอนนั้นเนี่ยเต้ยอยู่ชั้นอนุบาลสามนะครับทุกคนอนุบาลสามใช่ถ้าพูดไม่ใช่เมื่อกี้นะครับทุกคนซึ่งทีนี้ตอนนั้นเนี่ยมีเพื่อนคนนึงนะครับทุกคนที่นอนอยู่ข้างๆเต้ยซึ่งเต้ยรับประกันได้เลยว่าทุกคนที่เรียนชั้นอนุบาลตอนบ่ายเขาเนี่ยจะมีให้พักกลางวันนะครับทุกคนหรือว่าการนอนนั่นเองซึ่งโรงเรียนเต้ยเองก็เช่นกันนะครับทุกคนซึ่งเพื่อนที่มานอนข้างๆเต้ยนะครับทุกคนเต้ยเองจำชื่อเขาได้นะครับทุกคนแต่เต้ยเนี่ยจะไม่เอ่ยชื่อเขาตรงๆนะครับทุกคนสมมติว่าเพื่อนคนนี้ของเต้ยเนี่ยเขาชื่อว่าภูมิแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งภูมิเนี่ยเขาก็มานอนข้างๆเต้ยนะครับทุกคนซึ่งทีนี้ครูเขาก็สั่งว่าให้นอนนะครับทุกคนห้ามไปไหนยกเว้นเข้าห้องน้ำตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเต้ยเนี่ยปวดปัสสาวะนะครับทุกคนเต้ยจึงชวนภูมิเนี่ยไปเข้าห้องน้ำกับเต้ยนะครับทุกคนก็คือห้องที่เต้ยนอนอยู่นะครับทุกคนกับเพื่อนในห้องก็เป็นชั้นสองนะครับทุกคนก็คือเราเนี่ยก็ต้องเดินลงไปชั้นล่างนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งหลังจากเต้ยลงมานะครับทุกคนก็คือไม่มีครูคนไหนอยู่เลยและก็ทีนี้เต้ยเองก็ได้ตะลอนหาห้องน้ำนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเต้ยจำได้ว่ามันจะมีสองห้องนะครับทุกคนที่มีห้องน้ำอยู่ก็คือพอลงบันไดไปปุ๊บเนี่ยหันไปทางซ้ายนะครับทุกคนจะมีห้องนึงซึ่งในห้องนั้นเนี่ยมีห้องน้ำอยู่ด้วยนะครับทุกคนซึ่งอีกห้องนึงนะครับทุกคนที่มีห้องน้ำก็คือมันอาจจะเดินไกลไปหน่อยก็คือสุดขอบตรงนั้นเลยนะครับทุกคนตรงทางขึ้นบันไดตรงฝั่ง B แล้วกันแต่ฝั่งบันไดที่เต้ยลงมาไปฝั่ง A นะครับทุกคนสมมุตินะพอเต้ยลงบันไดจากฝั่ง A มาปุ๊บเต้ยเนี่ยก็ได้เข้าห้องน้ำนะครับทุกคนในห้องพักครูนะครับทุกคนซึ่งไม่มีครูอยู่นะครับทุกคนแล้วก็ทีนี้มันเป็นห้องน้ำสำหรับเด็กอนุบาลนะครับทุกคนซึ่งซึ่งเต้ยกับเพื่อนของเต้ยเนี่ยก็สามารถเข้าไปได้นะครับทุกคนซึ่งตอนนั้นนะครับทุกคนเต้ยเนี่ยก็ได้ขอเพื่อนนะครับทุกคนไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเต้ยเนี่ยปวดหนักมากๆเลยนะครับทุกคนตอนนั้นก็คือมันจะรั่วอยู่แล้วว่ะแล้วก็ทีนี้นะครับทุกคนเพื่อนของเต้ยก็ให้เต้ยเข้าไปก่อนนะครับทุกคนซึ่งพอหลังจากเต้ยเนี่ยทำธุระเสร็จนะครับทุกคนมันมีอยู่ว่าระหว่างที่เพื่อนของเต้ยเนี่ยกำลังไปทำธุระในห้องน้ำนะครับทุกคนตอนนั้นเนี่ยเต้ยเนี่ยเหลือบไปเห็นไมโครโฟนนะครับทุกคนที่ครูสอนอนุบาลเขาเนี่ยจะพูดกันในทุกๆเช้าตอนเข้าแถวนั่นเองนะครับทุกคนซึ่งทีนี้ไมโครโฟนมันก็จะมีลำโพงอยู่ด้วยนะครับทุกคนแต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าเป็นไมค์แล้วก็เป็นสายเชื่อมกับลำโพงไม่ใช่นะครับทุกคนเหมือนกับว่ามันเป็นลำโพงบลูทูธทุกคนแล้วมันก็ต้องมาเชื่อมต่อกับไมค์ใช่ครับทุกคนซึ่งทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเต้ยเองก็อยากลองพูดกับไมค์บ้างไงครับทุกคนหลังจากนั้นเต้ยเองก็ได้ไปหยิบไมโครโฟนมานะครับทุกคนแล้วเต้ยเนี่ยก็ได้พูดกันว่าสวัสดี ซึ่งเต้ยเองก็คิดว่าไมโครโฟนนั้นมันจะปิดแล้วนะครับทุกคนแต่ปรากฏว่าไม่มันยังเปิดอยู่แล้วก็ทีนี้ ตอนนั้นเต้ยพูดแค่คำเดียวปุ๊บเนี่ยเสียงมันลั่นทั้งอาคารเลยนะครับทุกคนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเต้ยเองก็ได้รีบเคาะประตูห้องน้ำนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้บอกภูมิว่ารีบขึ้นนอนกันเร็วตอนนั้นภูมิยังไม่รู้นะครับทุกคนว่าเต้ยเนี่ยไปทำอะไรมาซึ่งตอนนั้นเนี่ยเต้ยเองก็ได้รีบพาภูมินะครับทุกคนไปนอนนะครับทุกคนบนอาคารชั้นสองใช่แล้วก็ทีนี้เนี่ยพอเต้ยเข้าไปได้สักพักประมาณสักห้านาทีนะครับทุกคนตอนนั้นเนี่ยเต้ยเต้ยยังไม่หลับเพราะว่าเสียงลำโพงนะทุกคนมันดังมากมันเหมือนกับว่าพอเต้ยพูดกับมันเสร็จเหมือนลำโพงมันวิ่งนะครับทุกคนมันเป็นเสียงแบบจืดเสียงมันแหลมมากเลยอะครับทุกคนตอนนั้นเนี่ยเต้ยเองก็ได้แกล้งทำเป็นหลับนะครับทุกคนซึ่งทีนี้มีครูคนหนึ่งเนี่ยเต้ยขอเรียกครูคนนี้ว่าครูพินแล้วกันนะครับทุกคนซึ่งครูพินเนี่ยก็ได้มาคุยกับครูประจำชั้นห้องเต้ยตอนนั้นเนี่ยเต้ยกลับมาก่อนนะครับทุกคนหลังจากเข้าน้ำเสร็จครูประจำชั้นห้องเต้ยเนี่ยเขาก็ได้เข้ามานะครับทุกคนแล้วก็นั่งทำงานซึ่งทีนี้นะครับทุกคนครูพินก็ได้ถามครูประจำชั้นของเต้ยว่าเธอทำไมเสียงไมโครโฟนมันดังเองอ่ะซึ่งตอนนั้นเต้ยเองก็ยังตื่นอยู่นะครับทุกคนเต้ยยังไม่หลับตอนนั้นเองเต้ยเองก็แอบฟังอยู่นะครับทุกคนแต่เต้ยเนี่ยก็ทำเป็นหลับนะครับทุกคนซึ่งครูเขาก็มองไม่ออกเลยว่าเต้ยเนี่ยกำลังตื่นอยู่ยังไม่หลับซึ่งทีนี้นะครับทุกคนก็คือเด็กข้างห้องเนี่ยซึ่งเด็กข้างห้องนะครับทุกคนที่นอนอยู่นะครับทุกคนเขาเนี่ยก็ได้เดินตามครูพินไปนะครับทุกคนเพื่อไปดูว่าเสียงนั้นเนี่ยมันมาจากไหนเป็นเพราะอะไรนะครับทุกคนซึ่งทีนี้ครูพินเนี่ยก็ได้ไปจัดการแก้ปัญหานะครับทุกคนถ้าหาเต้ยเล่าแบบว่าแบบติดติดขัดขัดติดอ่างบ้างเต้ยเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนเพราะเนื่องจากว่าเต้ยเนี่ยเกือบลืมไปแล้วนะครับทุกคนแต่เต้ยเองก็อยากเล่า พอเช้าวันถัดมานะครับทุกคนเข้าแถวเหมือนเดิมเลยแล้วก็ทีนี้เนี่ยครูพินนะครับทุกคนที่ไปอันนั้นน่ะไปแก้ปัญหาลำโพงใช่ครับทุกคนเขาเนี่ยก็ได้มาพูดหน้าแถวว่าครูมีเรื่องมาแล้วด้วยเมื่อวานเมื่อวานขณะครูนั่งทำงานอยู่แล้วก็ทีนี้เนี่ยครูได้ยินเสียงลำโพงเสียงดังมากเลยเสียงมันเหมือนกับว่ามันเอาวิ่งแล้วก็ทีนี้มันดังมากเลยจนกระทั่งแบบว่าจากอาคารหนึ่งไปอาคารสองทุกคนก็คืออาคารหนึ่งเนี่ยเป็นอาคารของชั้นอนุบาลนะครับทุกคนซึ่งอาคารสองเนี่ยเป็นอาคารของรุ่นพี่ประถมนั่นเองนะครับทุกคนใช่ หายใจไม่ทันแต่พูดรัวเหลือเกินแล้วหลังจากนั้นเนี่ยครูพิงเนี่ยเขาก็ได้พูดว่าครูว่ามันต้องมีเด็กสักคนใดคนหนึ่งที่เป็นคนทำซึ่งตอนนั้นเหมือนกับว่าครูเขาเหมือนกับว่าจะรู้ว่าเต้ยเนี่ยเป็นคนทำนะครับทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้พูดอะไรนะครับทุกคนแต่ตอนเขาพูดว่ามันต้องมีคนใดคนหนึ่งทำครูเขาเนี่ยหันหน้ามาทางเต้ยนะครับทุกคนตอนนั้นใจเต้ยเองก็เต้นตุบตับแล้วนะครับทุกคนว่าซึ่งทีนี้ครูเขาก็ไม่ได้กล่าวถึงเต้ยกับเพื่อนของเต้ยนะครับทุกคนที่ชื่อภูมิซึ่งตอนนั้นเองเต้ยเองก็ได้เงียบเลยนะครับทุกคนซึ่งวีรกรรมของชั้นอนุบาลก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เต้ยเองก็มาแบบสั้นๆนะครับทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายส่วนคนไหนนะครับทุกคนที่อยากฟังวีรกรรมของเต้ยอีกหรือว่าเรื่องเล่าของเต้ยในวัยเรียนนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้นะครับคนว่าเต้ยเนี่ยจะกลับมาทำอีกไปแล้วนะครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ